ตำนานร้านดัง by น้ำมันพืชมรกตพามาอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ที่นี่เป็นร้านดังขวัญใจสำหรับผู้สัญจรไปมา กับร้านอาหารริมทางที่เปิดมาอย่างยาวนานกับร้านยูซุปโภชนา ราชาข้าวหมกสาขาหนึ่งตัวร้านกว้างขวางรองรับลูกค้าได้เยอะเอาล่ะมาเริ่มประเดิมที่เมนูแรกอย่างข้าวหมกไก่ทอด ตัวข้าวออกแนวร่วนๆหน่อย ไก่กรอบหอมนุ่ม ถัดมาคือตัวซุปหางวัวเปื่อยยุ่ยสะดุ้งลิ้นเกินเบอร์ ต่อด้วยเซตบะหมี่ไก่จักรพรรดิน่าลองสุดๆสำหรับเมนูนี้ ตัวนี้คือขนมจีบทอดบอกตามตรงว่าเลิศกว่าที่คิดมาก สลัดแขกน้ำข้นๆทานคู่กับผักสดๆก็ชื่นใจมาก ไก่สะเต๊ะเนื้อสะเต๊ะเด้งๆ และยังมีตัวมัตตบะเนื้อและมัตตบะไก่ นี่คุณดูชิ้นใหญ่หนาขนาดไหนอื้อหือถามใจเธอดูจ้า และอีกหลากหลายเมนูน่าลองของร้านยูซุปโภชนาราชาข้าวหมก อยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ตรงข้ามกับเสาตอม่อ เก้าสิบแปด กรุงเทพเปิดบริการตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็น หยุดทุกวันจันทร์อังคารสัปดาห์ที่ สาม ของเดือน แนะนำว่าต้องไปให้ได้มรกตรับรองจะติดใจ